ปิดไม่ได้เพราะว่าเขาต้องฟังเสียงเขาพูด
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแฟรนไชส์น่าลงทุน สองพันยี่สิบสอง นะครับ และในเพจลงทุนแฟรนไชส์ด้วยนะครับ ผมสนุกเกอร์นะครับ แอดมินและผู้ก่อตั้งกลุ่มแฟรนไชส์น่าลงทุน สองพันยี่สิบสอง นะครับ และทางเรายังมีเพจและเว็บไซต์ชื่อว่าลงทุนแฟรนไชส์ ดอท คอม นะครับ ศูนย์รวมวัตถุดิบนะครับ และแฟรนไชส์และซัพพลายเออร์ที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์ทั้งหมดนะครับ รวมมาไว้ในเว็บไซต์เว็บไซต์เดียวนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ มาอยู่ในกลุ่มและเว็บไซต์ แล้วก็ในส่วนของเพจด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ เรามาจะมาสัมภาษณ์นะครับ แฟรนไชส์มาใหม่มาแรงนะครับ น่าลงทุนประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นั่นก็คือแฟรนไชส์ Sweet Sweetness Bingsu นะครับ ซึ่งผู้ก่อตั้งก็คือคุณเจสซี่นั่นเองนะฮะ ได้เปิดร้านบิงซูมา มาแล้วมากกว่า สี่ ปีนะฮะ แล้วและได้เพิ่งเริ่มขายแฟรนไชส์ใน ในรูปแบบแฟรนไชส์นะฮะ เมื่อ สี่ เดือนที่ผ่านมาเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ ได้ขยายสาขามากกว่า สามสิบ สาขาภายในระยะเวลา สี่ เดือนเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของแฟรนไชส์เนี่ยจะอยู่ที่ตัวรสชาติแล้วก็ความน่ารักของรูปแบบร้านแล้วก็ตัว product นะครับ สามารถขายผ่านแอปได้ทุกที่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโด โรงเรียนตลาดนัดนะฮะ กำไรต่อถ้วยเนี่ยมากถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ เลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณเจสซี่กันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ คุณเจสซี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเสียงชัดเจนนะครับ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ครับผม โอเคครับ อยากให้คุณเจสซี่แนะนำตัวหน่อยครับ แล้วก็ความเป็นมาของการทำแฟรนไชส์ Sweetness Bingsu นะครับ
ค่ะคือความเป็นมานะคะเริ่มต้นนะคะเมื่อสี่ปีที่แล้วเริ่มต้นจากว่าจริงๆอะค่ะซื้อเครื่องปั่นมาซื้อซื้อมาเพื่อที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ทำน้ำแข็งใสธรรมดาขายค่ะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราอะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วอะค่ะด้วยความที่ว่างด้วยก็เลยเอามาทำขายเองสรุปพ่อแม่ไม่ได้ทำนะคะทำขายเองทำขายเองอะค่ะก็คือทำเหมือนแบบว่า
ครับ อืม
ก็มีมีแบบว่ามีสะดุดบ้างค่ะเพราะว่าด้วยความที่ทำไม่เป็นเริ่มแรกค่ะลองผิดลองถูกมาลองผิดลองถูกมาเยอะมากค่ะพอมาขายก็มาขายตลาดนัดเล็กๆแถวบ้านนะคะแล้วทีเนี้ยค่ะพอขายไปก็เหมือนลูกค้าค่ะเขาจะติดใจเรื่องรสชาติกันซะส่วนใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
ก็เริ่มแบบว่ามีลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำให้ขายในแอป Delivery อะค่ะและช่วงนั้นนะคะพอดีว่าดันเป็นช่วงหน้าฝนพอดี แล้วก็เริ่มทางตลาดเริ่มเงียบอะค่ะก็เลยโยกไปขายในบ้านพอทีนี้ค่ะโยกขายในบ้านก็คือขายผ่านแอป
อืม
Delivery อย่างเดียวค่ะขายผ่านแอป Delivery อะค่ะก็ตอนนั้นยังไม่มีเหมือนแบบว่าไม่มีหน้าร้านแล้วแล้วก็บวกกับว่าขายอะค่ะเปิดขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนแบบว่าออเดอร์มาเราก็ทำทันทีค่ะ
อืม อืม
ก็ขายได้ประมาณสองเดือนค่ะก็ไปได้ติดอันดับในวงใน LINE MAN วงในอะค่ะในจังหวัดนนท์แล้วก็ได้เป็นได้ร้านเหมือนแบบว่าเป็นร้านอารมณ์คล้ายเหมือนในยุคนั้นก็อารมณ์คล้ายเหมือนเวลี่กูดอะค่ะเวลี่กูดของไลน์แมนใช่ค่ะแล้วยอดขายตอนนั้นนะคะขายแบบไม่มีหน้าร้านคือขายในแอปขายในแอปได้วันละสามพันหกถึงเจ็ดพันบาทค่ะอันนี้คือยอดที่ได้แบบยังไม่หัก
อืม ร้านแนะนำ อ๋อ อืม
จี พี นะคะ แล้วก็ทีเนี้ยค่ะเหมือนเราขายกับเหมือนแบบว่าพอทีเนี้ยได้แฟนเข้ามาช่วยด้วยอะค่ะก็เริ่มมีลูกค้าค่ะเขาขับรถมาที่บ้านเหมือนเขาดู
อ๋อ ครับ
map มาจาก LINE MAN อะค่ะก็ขับรถมาที่บ้านเลยแล้วทีนี้เขาก็โทรมาแบบว่าเออพี่ขับเข้ามาในซอยแล้วนะแต่พี่ไม่เห็นร้านเลยก็เลยบอกลูกค้าว่าหนูยังไม่มีหน้าร้านค่ะพี่อืมพอดีหนูขายแต่ผ่าน
อ๋อ
Delivery ค่ะก็เลยทีเนี้ยค่ะก็เหมือนแบบมีลูกค้าหลงเข้ามาขับมาที่บ้านนะคะสามสี่คนและก็แฟนเริ่มจุดประกายค่ะว่าแนะนำว่าให้ออกไปขายที่ตลาดอีกรอบนึงก็เลย
อืม ครับ
เอาออกไปขายที่ตลาดค่ะพวกตลาดนัดกลางคืนพวกงานอีเวนต์งานประจำปีค่ะพอขายไปค่ะขายเองได้ประมาณปีกว่าๆก็เริ่มขยายสาขาเองมีสองสาขาค่ะ สาขาหนึ่งก็คือขายเองสาขาสองก็จ้างลูกน้องขายค่ะ
อืม
พอเริ่มไปขายพวกงานประจำปีอะค่ะ
ครับ
ก็เริ่มมีลูกค้าติดเหมือนว่างานประจำปีจะมีสิบวันอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็ติดมากินทุกวันเลยกินทุกวันเลยค่ะไปงานไหนอย่างงานละแวกแถวปริมณฑลอย่างเงี้ยค่ะบางทีลูกค้าเขาก็ไปเจอเขาก็จำรูปแบบร้านได้เพราะว่ารูปแบบของร้านนะคะจะเป็นจุดเด่นที่แบบว่า
อือๆ
คนจำง่ายและรู้ด้วยว่าเป็นของร้านเราอะค่ะ
อืม
เขาก็จะเดินเข้ามาเลยทันทีแล้วด้วยกับบวกว่าเรื่องรสชาติด้วยค่ะลูกค้าเขาก็กินเขาจะรู้แล้วเออร้านเดิมที่เขากินไปอะค่ะ
อืม ร้านเดิมที่เคย
ก็ได้ลูกค้า ใช่ค่ะแล้วก็ได้ลูกค้าค่ะลูกค้าประจำที่ที่มากินบ่อยๆอะค่ะมาขอซื้อแฟรนไชส์ค่ะอันนี้คือจุดเริ่มเริ่มต้นเลยค่ะ
อ๋อ เริ่มต้น
มา
อืม
มาจากลูกค้าที่กินทุกวันค่ะเขาก็แบบน้องขายแฟรนไชส์ให้พี่เถอะพี่ชอบกินมากเลย เขาก็แบบว่าอืมขายแฟรนไชส์ให้พี่นะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบว่ายังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยค่ะก็เลยขอเขาแบบว่าเดี๋ยวขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะว่า
ครับ
ทำแฟรนไชส์จะต้องทำยังไงด้วยความที่เรายังไม่มีความรู้เลยอะค่ะตรงนี้ก็เลยอันนี้ก็เลยเป็นจุดจุดเริ่มต้นนะคะ
อืม เริ่มต้น อืม อืม ครับ แต่ที่จริงเราลองมองดูว่าตัว อ่า การทำ โปรดัก พรอดักต์ หรือว่าโลโก้เนี่ยครับ ตัว Sweetness เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจมาก คือมันจะมีตัว Mascot ว่าดูเหมือนน่ารักมาก อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นตัวอะไรอะครับ?
ค่ะ อันนี้จะเป็นจะเป็นรูปตัวตัวเจ้าหนูแฮมสเตอร์ค่ะเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่ที่เลี้ยงกันไว้แล้วก็จะเป็นรูปบิงซูค่ะ
อ๋อ อืม อืม แล้วก็เลยเอามา อ่า
อาเอามา adapt กันให้เข้ากันเริ่มแรกตอนแรกมีแค่รูปบิงซูค่ะด้วยความเรื่องแบบว่าจดเครื่องหมายการค้าพวกเนี้ยค่ะถ้าเป็นรูปบิงซูแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะค่ะคือมันจดไม่ได้ทีเนี้ยทางแฟรนไชส์ก็เลยเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมาเป็นเพิ่มเจ้าหนูแฮมสเตอร์เข้าไปค่ะให้มองแบบว่า
อ้อตอนแรก
เป็นบิงซูแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
อืม มัน มัน มันก็เพิ่มความน่ารักให้ตัว พรอดักต์ มากยิ่งขึ้นนะครับผมว่า คือถ้าถ้าเพิ่มเจ้าหนูไปเนี่ย
ค่ะ
คือ พรอดักต์ มันดูโดดเด่นขึ้นมาเลยว่า คือมัน มัน คาแรกเตอร์มันชัดมากอะครับในตัวแฟรนไชส์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม แล้วอยากให้คุณเจสซี่ช่วยบอกจุดเด่นของตัว อ่า แฟรนไชส์ได้ไหมครับว่า มันจะมี เอ่อ จุดไหนที่เราเป็นจุดขายมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรสชาติหรือการ อ่า นำเสนอในส่วนของตัว รูปแบบของสินค้าอะครับ
ค่ะ อย่างจุดเด่นของเราอะค่ะจุดเด่นของเราจะเป็นเรื่องรสชาติค่ะรสชาติที่ จะเข้มข้นแล้วก็หวานมันกลมกล่อมค่ะแล้วก็บวกกับว่าเกล็ดหิมะของเราอะค่ะจะเป็นเนื้อแน่นจะไม่เนื้อแบบว่ายวบอะค่ะจะแน่น จะละมุนแล้วก็ส่วนเรื่อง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 รสชาติเนี่ยค่ะของเราอะจะมีถึงแปดรสชาติเลยค่ะ ก็จะมีนมช็อกโกแลตชาเขียวชาไทยชาไต้หวันแล้วก็จะมีเมลอนเผือกค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่อย่างรสที่ขายดีที่สุดจะเป็นรสนมค่ะรสนมอะค่ะทานกับอะไรก็อร่อยส่วน
แปดรส อืม
ที่ขายดีรองมาก็จะเป็นช็อกโกแลตค่ะ รองมาอีกก็จะเป็นชาเขียวมัทฉะของของร้านเราค่ะไม่ได้ใช้เป็นชาเขียวนมนะคะของร้านเราจะใช้เป็นชาเขียวมัทฉะค่ะ แล้วก็ส่วนจุด
ชาเขียวมัตจะ
จุดเด่นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือการบริการค่ะเวลาทางเราขายอะค่ะเราจะเน้นการแบบว่าพูดคุยกับลูกค้าบริการกับลูกค้าค่ะให้ดีเพราะว่าจุดเนี้ยก็สำคัญต่อการขายค่ะถ้าเราพูดจาดีบริการดีลูกค้าประทับใจเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำอีกค่ะ ส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปแบบของร้านค่ะจุดเด่นตัวเนี้ยตัวตัวที่ทำให้แบบว่าทั้งลูกค้าจำได้ด้วยแพคเกจจิ้งอะค่ะก็คือแพคเกจจิ้งเราอะค่ะจะมีทั้งสองแบบจะมีทั้งเป็นถ้วยกระดาษและก็เป็นถ้วยดอกไม้ค่ะบางทีอะค่ะจุดเด่นของเราลูกค้าซื้อไปใช่ไหมคะถ้วยดอกไม้ค่ะเขาเดินถือไปทานนะคะก็จะมีคนมาถามถามลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้าค่ะแบบไปซื้อร้านไหนมาเออช่วยช่วยบอกร้านหน่อยพอดีอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่ารักดีค่ะก็จะได้ได้จุดเด่นตรงนี้ใช่ค่ะอันเนี้ยค่ะจะเป็นถ้วยนี้ถ้วยเนี้ยค่ะเรียกลูกค้าได้ดีมาก
อืม อือ อ๋อ อืม ครับ อานี่ไง อืม ๆ ๆ มอง มองดูแล้วแบบ คือมัน มันเหมือนเป็น มันพรีเมียมมากเลยครับ คือเวลาถือไปเนี่ย
ค่ะ
คือมัน เฮ้ย ซื้อมาจากร้านไหนเนี่ย โอ้โฮ น่ากินจัง
ค่ะแล้วก็ถ้วยถ้วยเนี้ยค่ะถ้าถ้ามองแค่สี่สิบเก้าบาทอะค่ะถ้วยจะเป็นถ้วยเล็ก S S เนี่ยค่ะทานได้สองคน
อืม
M ก็จะเป็นห้าสิบเก้าบาทค่ะทานได้ถึงสามคนเลย
อ๋อ อันนี้ไซซ์ M เป็นแบบ
ของเราอะค่ะจะเป็นเป็นแบบว่าเราขายในราคาที่ถูก ถูกแล้วก็ทานได้ทุกวันค่ะทานคนเดียวก็ทานได้ค่ะ เพราะโดยปกติอะค่ะบิงซูทั่วไปค่ะก็คือจะเป็นแบบว่าถ้วยใหญ่ๆราคาสองร้อยสามร้อยขึ้นใช่ไหมคะแต่ของเราค่ะก็คือจะขายแบบว่าเป็นถ้วยเล็กถ้วยที่แบบว่าทานคนเดียวได้ทานได้ทุกวันค่ะตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นของเราอีกข้อหนึ่งค่ะ
อืม อืม ๆ ราคา ราคาไม่สูงมากด้วย แล้ว
ใช่
แล้วก็สามารถ ล เลือกท็อปปิงใส่ได้ต่างหากอีก
ได้อ่าเรื่องเรื่องท็อปปิ้งค่ะอันเนี้ยก็คือท็อปปิ้งก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะอย่างผลไม้ที่เราใช้อะค่ะจะมีทั้งผลไม้สดผลไม้กระป๋องแช่แข็งเราก็มีค่ะแต่ตรงเนี้ยค่ะก็คือราคาก็จะต่างกันไป
อืม แล้ว แล้วอย่างงี้คุณเจสซี่เคย อ่า สาขาที่เคยทำมาเนี่ย เคยขายได้มากสุดประมาณเท่าไรอะครับ?
ขายได้มากสุดสาขาสาขาหนึ่งเลยค่ะก็คือที่มินขายเองขายได้สองร้อยสี่สิบถ้วยค่ะ
ครับ
สองร้อยสี่สิบถ้วยถึงจริงๆอันเนี้ยคือมันขั้นต่ำนะคะอันนี้คือแค่เฉพาะหน้าร้านยังไม่รวมแอป
อืม
Delivery อะค่ะถ้ารวมรวมในแอป Delivery ด้วยค่ะวันหนึ่งก็ตกประมาณสามร้อยกว่าถ้วยค่ะ
อืม ถ้า ถ้าตีเป็นต้นทุนเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไรนะครับ เผื่อเพื่อน ๆ ในกลุ่มและในเพจเขาดูอยู่เนี่ย
อืม
เขาอยากสนใจตัวแฟรนไชส์เนี่ย เขาอยากจะรู้ต้นทุนว่า
ค่ะ
เราจะได้กำไรประมาณเท่าไรอะครับ
อย่างต้นทุนใช่ไหมคะอย่างสมมุติว่าเดี๋ยวขอคิดภาพแบบตามไปกันเลยนะคะอย่างมินขายได้สามร้อยค่ะส่วนมากถ้วยที่จะขายได้ค่ะจะเป็นถ้วย ห้าสิบเก้าบาทเพราะลูกค้าชอบใส่ท็อปปิ้งเยอะ
ครับผม
ค่ะก็กำไรเอ่อยอดขายอะค่ะจะอยู่ที่หมื่นเจ็ดอยู่ที่หมื่นเจ็ดอะค่ะอย่างอันเนี้ยอันนี้มินให้คิดตามมินเลยนะคะที่มินไปขายของมินนะคะค่าที่วันละหกร้อยมินขายยอดขายอะค่ะสามร้อยถ้วยได้ได้หมื่นเจ็ดเจ็ดร้อยนะคะค่าที่หกร้อยลบค่าที่ออกหกร้อยค่ะแล้วก็ค่าวัตถุดิบอะค่ะพวกเนี้ยมินจะซื้อวันหนึ่งอะค่ะเพราะว่ามินไปออกงานมินรู้อยู่แล้วว่ามินจะขายได้เยอะมากๆค่ะก็คือจะซื้อประมาณที่อยู่ที่ประมาณ
เป็นแบบห้าสิบ
สี่พันห้าร้อยถึงห้าพันบาทค่ะกำไรอะค่ะก็คือจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อืม
ค่ะเคยเคยขายได้มากสุดๆอะค่ะเหมือนไปออกงานสิบวันนะคะขายขายแบบขายดีทุกวันเลยนะคะก็จะจะได้แบบว่าสิบวันนะคะประมาณแสนแสนหนึ่งแสนสองประมาณนี้ค่ะบางครั้งก็ถ้าอย่างฟ้าอากาศแบบไม่ค่อยดีแบบฝนตกอะค่ะก็จะขายได้ประมาณหลักหมื่นก็อยู่ที่เจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นค่ะภายในสิบวัน
อืม ครับ อืม ก็คือกำไรเนี่ยมันจะ อ่า ตีไปเลยก็คือ อ่า ประมาณสัก แปด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อา ครับอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
คร่าวๆใช่
อืม คร่าว ๆต่อ
อย่าง อย่างเรื่องเรื่องกำไรกับต้นทุนนะคะอันเนี้ยต้องต้องต้องดูด้วยค่ะว่าอยู่ที่ทำเลของลูกค้าด้วยว่าที่ทำเลของเขาอ่ะค่าที่แพงไหม กับเรื่องแบบว่าซื้อซื้อวัตถุดิบบางอย่างอะค่ะที่เพราะว่าทางอันเนี้ยต้องขออธิบายนิดนึงค่ะทางแฟรนไชส์ค่ะผูกมัดแค่ผงบิงซูอย่างพวกวัตถุดิบอะค่ะพวกท็อปปิ้งพวกเนี้ยลูกค้าเขาจะไปหาซื้อเองก็
อืม หาซื้อเองได้
จะ ใช่ค่ะแล้วก็คือต้นทุนตรงเนี้ยก็คือจะจะแตกต่างกันนิดนึงเพราะบางพื้นที่ค่ะอาจจะหาซื้อได้ถูกกว่าทางแฟรนไชส์ บางพื้นที่อาจจะหาซื้อแล้วราคาค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะก็เลยจะต่างกันนิดนึง
อืม ๆ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของ อย่างเช่น ตาม ตาม insert ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีพวกผลไม้ที่อาจจะเป็นในราคาต้นทุนมันค่อนข้างจะ มันก็จะ เวต ผสมกันไป ใช่ไหมครับว่า อันไหนต้นทุนสูง
ใช่
อันไหนต้นทุนต่ำ อย่างเช่น พวก อ่า ท็อปปิงที่เป็น KitKat หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ราคามันก็จะ
ค่ะ
เวต ผสม ๆ กันไป
ใช่ใช่ค่ะ
อืม อืม แต่ลูก แต่ เอ่อ คนที่ซื้อแฟรนไชส์ซีก็สามารถจัดหาเองได้เช่นกัน คือไม่จำเป็นจะต้องรับ
ใช่ค่ะ
รับกับสาขาแม่
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างอย่างของแฟรนไชส์เราอะค่ะไม่ได้ไม่ได้ผูกมัดลูกค้าเยอะก็คือเหมือนแบบแฟรนไชส์ก็แค่สัญญาหนึ่งปีค่ะแล้วก็ผูกมัดแค่ผงบิงซูส่วนเรื่องพวกท็อปปิ้งวัตถุดิบอย่างอื่นอะค่ะคือหาซื้อได้ตามทั่วไปเลยเพราะว่าของทางแฟรนไชส์อะจะเน้นเรื่องของเกล็ดหิมะเรื่องรสชาติของเกล็ดหิมะมากกว่าค่ะ
อืม จะเน้นในเรื่องวัตถุดิบที่เป็นมาตรฐานของสาขาแม่ที่เป็นผงที่จะเอาไปทำเป็นตัวเกล็ดหิมะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม โอเคครับ โอเค ก็ที่จริงอะครับ ในส่วนของต้นทุนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวการคำนวณเนี่ยผมว่ามันได้กำไร เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่แล้ว แต่คราวนี้คือ
ค่ะ
อยากให้คุณเจสซี่ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าสำหรับคนที่กำลังตกงานหรือกำลังมองหาอาชีพในการเริ่มต้นทำอาชีพใหม่เนี่ย ควรจะเริ่มจากจุดไหนดี แบบเริ่มเล็กๆก็ได้อย่างเงี้ยฮะสำหรับคนที่เคยผ่านประสบการณ์มาครับผม
ค่ะก็สำหรับคนที่กำลังมองหางานใหม่หรือว่าตกงานนะคะหรือว่าต้องการที่จะเริ่มต้นธุรกิจอะค่ะอย่างทางเราอะค่ะอยากขอแนะนำอะค่ะแบบว่าให้เริ่มจากจุดเล็กๆไปก่อนอย่างจุดเล็กๆอะค่ะคือทุกอย่างอะค่ะอย่างแฟรนไชส์ของเราค่ะไม่ได้บังคับลูกค้าสักทุกอย่างว่าลูกค้าจะต้องซื้อของในเซ็ตเราซะทุกอย่างอะค่ะบางอย่างก็ตัดออกได้อย่างเครื่องปั่นอะค่ะทุกวันเนี้ยค่ะคือหาได้ทั่วไปลูกค้าหาซื้อมือสองก็ได้ค่ะแล้วก็มาซื้อซื้อคอร์สไปซื้อเซตมินิไปอะค่ะก็คือเป็นเซตมินิก็คือเริ่มต้นที่สองหมื่นนะคะก็คือตรงเนี้ยจะได้ทั้งเรียนทั้งทำไปแล้วก็จะได้ทั้ง list รายการเปิดร้านได้แหล่งวัตถุดิบค่ะแล้วก็จะได้ไฟล์ เอ ไอ ของร้านค่ะเพื่อไปทำไปทำรูปแบบร้านนะคะตรงเนี้ยก็คือจะเป็นเริ่มต้นจากเล็กๆค่ะอย่างตัวเครื่องอะค่ะเครื่องปั่นตัวเนี้ยก็คือเราจะต้องทำก้อนก้อนบิงซูแล้วเอามาปั่นใช่ไหมคะก็คืออยากให้เริ่มจากจุดนี้มาก่อนนะคะพอเริ่มจากจุดเนี้ยค่ะพอขายแล้วได้กำไรมาค่ะก็ค่อยขยับขยายไปค่ะทางเราค่ะจะเน้นเป็น
อืม
kiosk ซะส่วนใหญ่ค่ะเน้น kiosk ซะส่วนใหญ่และส่วนที่ถ้าลูกค้าบางท่านดูดูรีวิวในเพจอะค่ะจะมีเป็นแบบว่าเป็นร้านใหญ่ๆอะไรพวกเนี้ยค่ะส่วนมากลูกค้าค่ะลูกค้าเขาซื้อแค่คอร์สคอร์สเซตมินิไปนะคะแต่เขาก็ไปเปิดเป็นร้านใหญ่
เอาไป อ๋อแล้วก็ สามารถตกแต่งเอง
ใช่ค่ะตรงเนี้ยค่ะคือจะประหยัดต้นทุนไปเยอะมากค่ะ
อืม ก็คือตัวเป็นเซตมินิเนี่ย อ่า จะเป็นเซตคอร์สเรียนตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้ว
อ่าอีกอีกตัวหนึ่งค่ะแอดมินอีกตัวหนึ่งเอออ่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อืม
ตัวเนี้ยค่ะก็คือจะได้เครื่องปั่นได้ผงบิงซูไปค่ะยังผงบิงซูค่ะได้สิบห้าถุงได้สิบห้าถุงผงบิงซูค่ะก็คือจะทำได้ประมาณสี่ร้อยถ้วยเลยค่ะตรงนี้
ครับ อืม สี่ร้อยถ้วย ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเริ่มต้นแบบว่าไปเป็นร้านเล็กๆอันเซตเนี้ยค่ะเหมาะสำหรับกับคนที่แบบว่ามีหน้าร้านแล้วหรือว่าเหมาะกับคนที่ว่าต้องการขายหน้าบ้านค่ะ
อืม
หรือว่าจะขายผ่านแอป Delivery ก็ได้ค่ะ
อืม โอเค อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เป็นในรูปแบบเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่ารูปแบบเคาน์เตอร์ตัวเนี้ยค่ะ ก็คือยังแบบว่าเพราะว่าแอดมินต้องเอ่อต้องอธิบายให้แอดมินฟังนิดนึงนะคะว่าแบบเราขายแฟรนไชส์มาค่ะ ลูกค้าส่วนมากค่ะ คือจะชอบแบบว่าซื้อแล้วก็ตัดตัดบางอย่างออกในเซ็ตค่ะ เราก็เลยทำเซตที่แบบว่าของบางอย่างที่ลูกค้าสามารถหาซื้อเองได้และได้ถูกกว่า ถูกกว่าทางแฟรนไชส์ค่ะ
อืม
ก็เลยจะทำเซตนี้ขึ้นมาค่ะ เซตนี้ก็คือจะมีเครื่องปั่นให้ค่ะ มี kiosk ให้ มีป้าย มี standee ให้ แล้วก็อุปกรณ์การทำบิงซู แล้วก็จะมีผงบิงซูให้ค่ะ แล้วก็ packaging ต่างๆ ตรงนี้ค่ะก็เปิดร้านได้เลย
อืม เปิดร้านแล้วได้เลย
แต่ก็จะไม่มีส่วนในของวัตถุดิบ วัตถุดิบคือพวกท็อปปิ้งอย่างเงี้ยให้ค่ะ
อ๋อ เป็น อันนี้สามารถหาเองได้
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเซตเซตใหญ่ค่ะ เซต B อีกเซตหนึ่งอีกเซตหนึ่งค่ะ คืออันเนี้ยลูกค้ามาแต่ตัวเลย มาแต่ตัวเลยค่ะ ซื้อไปคือเปิดร้านได้เลยทันที ตัวเนี้ยค่ะจะแตกต่างจากตัวนู้นนิดนึงค่ะ เพราะว่าอย่างป้ายป้ายเมนูอะค่ะ ก็จะเป็นป้ายไฟ เป็นกรอบป้ายไฟอะค่ะ
ก็เข้าไป
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็ standee นะคะ standee ก็คือจะใหญ่ขึ้นก็จะใหญ่กว่าตัวตัวเซตสามหมื่นเก้าค่ะ ตัวนี้จะใหญ่ประมาณเท่าตัวคนเลยร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะ
ร้อยหกสิบคูณเก้า
ค่ะแล้วก็อุปใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องวัตถุดิบอุปกรณ์ของเซตเนี้ยค่ะ คือจะได้เยอะกว่าเซตนั้นเท่าตัวเลยค่ะ
อืม ได้ขึ้นมาอีกเท่าตัว
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว แล้วในส่วนของ
แต่ก็
ครับผมแล้วในส่วนของเรื่องเครื่องหมายการค้าเนี่ย
ค่ะ
เราอนุญาตให้ใช้ อ่า จน จนใช้ไปเรื่อย ๆ นะครับ มี มีการเก็บ อ่า ค่า royalty ไหมครับ หรือ หรือยังไงไหมครับ?
อ๋อ ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายของเครื่องหมายการค้าค่ะ คือเราให้สัญญาลูกค้าค่ะหนึ่งปีในการใช้ค่ะ อย่างหนึ่งปีในการใช้ก็คือปีแรกเราจะให้ลูกค้าฟรีสัญญาค่ะ
ครับ
อย่างปีที่สองอะค่ะถัดไปคือก็คือลูกค้าต้องต่อสัญญาราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาท
อืม
แต่ของเราอะค่ะสัญญาแค่หนึ่งปีครบหนึ่งปีอะค่ะลูกค้าสามารถยกเลิกสัญญาได้ยกเลิกสัญญาได้และทางแฟรนไชส์ค่ะไม่ได้ยึดของคืนไม่ได้ยึดของคืนค่ะแต่จะในสัญญาคือจะแจ้งให้ลูกค้าค่ะแบบถ้าลูกค้ายกเลิกสัญญาก็คือไฟล์โลโก้เครื่องหมายการค้าคือจะไม่ให้ใช้อีกต่อไปค่ะใช่ค่ะแต่ลูกค้าค่ะยกเลิกไปแล้วยังสามารถไปทำแบรนด์ตัวเองได้สามารถเปิดร้านของตัวเองได้ค่ะแล้วก็ยังสามารถสั่งผงบิงซูกับทางแฟรนไชส์ได้เหมือนเดิมค่ะ
อืม อ้อ ครับ อืม อืม อ๋อ โอเค ก็คือไม่ได้ผูกมัดว่าอยากต่อก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้ ถ้าสมมุติว่าครบ หนึ่ง ปี ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะอย่างปีแรกเราก็ให้แบบปีแรกเราก็ฟรีค่าสัญญาด้วย ตรงเนี้ยค่ะคือข้อดีของเราเพราะว่า
อืม
แฟรนไชส์เราเราเข้าใจค่ะเพราะว่าหลายๆแฟรนไชส์บางแฟรนไชส์อะค่ะเหมือนแบบพอยกเลิกสัญญาเขาจะยึดของใช่ไหมคะแต่ตรงส่วนเนี้ยค่ะเราเห็นว่าลูกค้าเสียเงินซื้อของแล้วมันควรที่จะเป็นของลูกค้าค่ะเราสามารถเขาสามารถที่จะยกเลิกแล้วก็ไปเปิดร้านเองได้ตรงนี้เราจะไม่ผูกมัดค่ะเราก็ยินดีมากๆค่ะถ้าลูกค้าแบบว่าซื้อแฟรนไชส์เราไปแล้วไปเปิด ยกเลิกสัญญาแล้วไปเปิดร้านเองได้ค่ะตรงนี้เราจะดีใจมากๆเลยค่ะเห็นเห็นความสำเร็จ
<chuckles> โอเค อ่า ถ้า ถ้าสมมุติว่ามีเพื่อน ๆ อยู่ในกลุ่มหรืออยู่ในเพจเนี่ย ดูอยู่เนี่ยครับ อ่า พอจะให้โพรโมชันพิเศษหน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าสมมุติว่าสนใจในส่วนของแฟรนไชส์ว่า อ่า ถ้ามาจากกลุ่มหรือมาจากเพจลงทุนแฟรนไชส์เนี่ยครับ อยาก อยาก อ่า ให้นำเสนอโพรโมชันหน่อยครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็อย่างโปรโมชั่นนะคะถ้า มีลูกค้าหรือเพื่อนๆนะคะที่ดูใน LIVE นี้อยู่อะค่ะสนใจก็ให้แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ส่งมาทางเพจเราก็จะมีโปรโมชั่นนะคะเราจะมี
ครับ
เพิ่มวัตถุดิบให้ค่ะก็คือเหมือนเราเพิ่มผงบิงซูให้ฟรีไปเลยยี่สิบถุงค่ะ
อืม
บวกเพิ่มไปจากในเซ็ตนะคะแล้วก็จะแถมพวก
อืมครับ
แพคเกจจิ้งต่างๆให้อีกค่ะอย่างรายละเอียดนะคะถ้าลูกค้าต้องการทักมาถามทางเพจได้เลยค่ะ
โอเคครับผม แล้วก็ อ่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อน ๆ เขาอยากลองชิมตัว อ่า บิงซูเนี่ย จะสามารถชิมได้ที่ไหนบ้างครับ ในกรุงเทพและปริมณฑล หรือว่าจะลองเข้าไปเช็กในเพจ หรือยังไงดีครับ
ค่ะเอ่อสามารถเช็คได้ในเพจด้วยนะคะหรือว่าถ้าลูกค้าที่อยู่ละแวกในกรุงเทพนะคะแนะนำให้ไปชิมที่สาขาที่พระรามเก้าค่ะ ตรงตึกอมเอ่อออสมทค่ะแล้วก็ถ้าปริมณฑลนะคะคือตรงเนี้ย
อืม <unintelligible>
ก็จะให้มาชิมกับทางมีนเลยที่ที่สถานที่มินสอนนะคะก็จะอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองค่ะ
อ๋อนนทบุรี
ค่ะแล้วก็สาขาถ้าสมมติว่าลูกค้าอยู่จังหวัดไหนอะค่ะสามารถแจ้งทางทางเพจได้เลยแล้วทางเพจอะค่ะจะแจ้งพิกัดสาขานั้นๆให้ค่ะ อันนี้เราจะขอขอแจ้งนิดนึงนะคะส่วนมากค่ะทางแฟรนไชส์ของเราค่ะจะอยู่ต่างจังหวัดเยอะเยอะกว่าในกรุงเทพ
อืม ครับ อืม โอเค สุดท้ายแล้วครับ ก็อยากให้คุณมีน เอ๊ย โทษที อยากให้คุณเจสซี่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับว่า จะสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง ติดต่อได้ที่เพจ หรือฝากเบอร์โทรได้เลยครับ
ค่ะสามารถติดต่อกับทางเรานะคะได้ทั้งทางเพจค่ะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทั้งเบอร์โทรศัพท์นะคะเป็นเบอร์ศูนย์แปดแปดค่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดศูนย์หกค่ะ
โอเคครับผม ก็สามารถเข้าไปสอบถามโพรโมชันได้นะครับ ก็อย่างว่าแหละครับ ถ้ามาจากกลุ่ม อ่า แฟรนไชส์น่าลงทุน สองพันยี่สิบสอง หรือเพจลงทุนแฟรนไชส์ ก็แจ้งไปเลยครับว่า เฮ้ย มาจากกลุ่มกลุ่มนี้นะ ไปที่เพจ อ่า สวีทเนส บิงซู นะฮะ น้ำแข็งใสเกาหลีได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็นะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้นะฮะฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแฟรนไชส์น่าลงทุน สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เพจลงทุนแฟรนไชส์ และก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับ ลงทุนแฟรนไชส์ ดอท คอม นะครับ ที่รวบรวมแฟรนไชส์แล้วก็วัตถุดิบซัพพลายเออร์ต่างๆเนี่ยครับ มาไว้ในเว็บเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ทางเราแล้วก็คุณเจสซี่นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณเจสซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ